ตอนที่สิบแปดปล่อยข่าวลือเพื่อแยกสลายศัตรู ครับหลังจากปล้นเสบียงเมืองอัวเจ้าแล้วครับโจโฉก็ถือโอกาสนั้นยกทัพรุกตีทหารอ้วนเสี้ยวอย่างทั่วด้าน ซุนฮิวเสนอแผนการต่อโจโฉว่า เออเวลานี้ท่านควรส่งทหารจำนวนหนึ่งไปปล่อยข่าวลือว่าเราจะยกทัพไปตีเมืองเงียบขุนซึ่งเป็นเส้นทางลำเลียงเสบียงอาหารของอ้วนเสี้ยวและจะส่งทหารอีกกองหนึ่งไปตีเมืองลิมหยงสกัดทางถอยทัพของอ้วนเสี้ยวอ้วนเสี้ยวรู้ข่าวก็จะต้องหวาดกลัวและแบ่งทหารออกเป็นหลายสายเพื่อรับมือพวกเรา พวกเราก็ถือโอกาสนี้โจมตีอ้วนเสี้ยวให้แตกพ่ายเสีย รีบส่งทหารออกไปปล่อยข่าวลือเป็นกลุ่มๆอ้วนเสี้ยวได้ข่าวก็ตกกระจายใหญ่รีบส่งทหารหลักสองกองแยกย้ายกันไปช่วยเมืองเงียบขุนกับเมืองลิมหยงโจโฉถือโอกาสที่ทหารอ้วนเสี้ยวยื่นแขนสองข้างไปข้างหลังเพื่อให้เห็นหน้าอกอันเปล่าเปลือยนี้ระดมทหารแปดสายตรงเข้าตีกระหน่ำอ้วนเสี้ยวอย่างหนักฆ่าทหารอ้วนเสี้ยวล้มตายเกลื่อนกลาด ทหารที่เหลือก็หนีกระเจิดกระเจิงไปท่ามกลางความปั่นป่วนวุ่นวายของสถานการณ์ อ้วนเสี้ยวได้แต่พาบุตรและทหารอีกแปดร้อยกว่าคนหนีกระเซาะกระเซิงข้ามแม่น้ำหวงโหไปอย่างทุลักทุเล เนื้อเรื่องในตอนนี้หลอกว้านจงแต่งขึ้นมาเอง นานซะงั้นไอ้พวกนี้ล่ะครับพี่น้องมันจึงมีบาปมีเวรแหละครับไอ้พวกศิลปินเนี่ย <laughs> มันชอบแต่งเรื่องขึ้นมาเองนะฮะหลอกคนโน้นคนนี้ไป วันวันหนึ่งนะครับ เรื่องนี้ก็มีอุทาหรณ์ในสมัยหนึ่งศิลปินคนหนึ่งซึ่งเป็นศิลปินที่มีชื่อครับเรียกว่ามี เอฟ ซี มากมายเลยครับพี่น้องนะฮะพอเอิญเดินไปพบพระพุทธเจ้าเข้าก็สงสัยแหละครับ ก็คงจะได้รู้จักพระพุทธเจ้ามาบ้างหรือเปล่านะครับพี่น้องก็เอ่ยถามขึ้นว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคข้าพระพุทธเจ้าเป็นศิลปินใหญ่อยากจะรู้ว่า คติที่ไปหลังความตายเนี่ยแหละครับเป็นยังไง เอ่อพระบรมศาสดาท่านก็ตรัสว่านะฮะ มีที่ไปที่นรกศิลปินผู้นี้ก็แย้งถามขึ้นอีกว่าเอ้า เอ่อเขาเนี่ยนะครับเป็น คนมีชื่อเสียงแสดงอะไรแต่ละทีนะครับก็มีคนที่มีความสุขมากมายนะมีเสียงหัวเราะ เขาทำให้คนทั่วไปมีความสุขครับทำไมถึงคติในบั้นปลายแล้วจึงเป็นอย่างนี้นะครับ พระพุทธเจ้าท่านก็บอกว่า ปกติคนเราเนี่ยนะครับผิดพลาดยังไงนะครับก็เอาทำนองนี้นะครับ แนวแนวนี้นะฮะพระบรมศาสดาท่านก็ตรัสว่า ปกติมนุษย์เราเนี่ยนะฮะที่เป็นปุถุชนนี่ก็หลง โลภโกรธหลงกันอยู่แล้วครับ พวกท่านนะยังไปสร้างความหลงเพิ่มขึ้นไปอีก นะฮะอย่างเช่นนักแสดงต่างๆดาราทำไมมีบั้นปลายชีวิตที่เผ็ดร้อนนะฮะบางทีก็โดดเดี่ยวเดียวดาย พี่น้อง มันมันผิดข้อมุสามาตลอดตั้งแต่ เริ่มเข้าวงการเลยนะครับบางทีก็ตัวเองก็ท้องนะบอกผู้ชมว่าตัวเองท้องนะบางทีก็แต่งงานนะบางทีก็หย่านะบางทีตัวเองก็เป็น แสดงเป็นผู้ร้ายนะฮะจริงๆแล้วไม่ได้เป็นอะไรเลยนะก็เป็นตัวตนของเขาอยู่เป็นนักแสดง ครับ ซึ่ง มันสร้างความหลงให้กับประชาชนหรือ เอฟ ซี ทั่วๆไปนะครับเพิ่มความหลงเข้าไปอีก ครับเนื้อเรื่องในตอนนี้แหละครับหลอกว้านจงแต่งขึ้นมาเองแต่ผู้เขียนสามารถผูกเรื่องและลำดับเหตุการณ์ได้อย่างมีเหตุผลสุภาษิตจีนกล่าวได้ว่า หนอนร้อยตีนตายแล้วไม่แข็ง หมายความว่าคนที่มีลูกสมุนมากๆแม้ม้วยไปแล้วก็ยังไม่สิ้นฤทธิ์อ้วนเสี้ยวก็เช่นกัน เขาเปรียบเสมือนหนอนร้อยตีน ก็คือกิ้งกือครับ แม้จะถูกโจโฉเผาเสบียงที่เมืองอัวเจ๋าจนสถานการณ์สู้รบเกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างถึงแก่นและก็ตามแต่อ้วนเสี้ยวซึ่งมีกำลังทหารมากมายก็ยังคงแข็งกล้าพอสมควรอีกทั้งกองกำลังของเขาค่อนข้างรวมศูนย์ โจโฉคิดจะเอาชัยศัตรูโดยเร็วล่ะครับจึงต้องสร้างสถานการณ์ที่ได้เปรียบกว่าอย่างสิ้นเชิงขึ้นซึ่งก็คือศัตรูรวมศูนย์กำลังฝ่ายตนเองและแยกสลายกำลังฝ่ายข้าศึกการรวมศูนย์กำลังฝ่ายตนจะทำให้ฝ่ายตนเข้มแข็งเปรียบเสมือนการกำหมัดแน่นเวลาชกออกไปก็มีพลังส่วนการสลายกำลังข้าศึกก็เปรียบเสมือนการทำให้ข้าศึกแบนิ้วทั้งห้าออกการชกแบบกำหมัดกับแบมือท่านคิดว่าใครจะได้เปรียบเกมนี้ครับถ้าหากโจโฉ ไม่สามารถทำให้ข้าศึกกางนิ้วมือทั้งห้าออกได้สถานการณ์ก็จะกลายเป็นการแลกหมัดต่อหมัดหรือเป็นการนำกำลังที่แข็งแกร่งเข้าห้ำหั่นกับกำลังที่แข็งแกร่งซึ่งก็ไม่มีทางได้เปรียบอย่างแท้จริง แต่ถ้าโจโฉสามารถคลายหมัดของอ้วนเสี้ยวให้กางออกได้ หมัดของโจโฉก็จะทรงพลังสามารถทุบกองทัพของอ้วนเสี้ยวให้แตกได้อย่างง่ายดาย ผู้ที่สันทัดในการแยกสลายกำลังข้าศึกนั้นจะทำการประดุจดังการแตกเหรียญบาทออกเป็นเหรียญสลึงและมีแต่การแยกสลายกำลังข้าศึกเท่านั้นจึงสามารถทำให้ตนเองมีกำลังรวมศูนย์ได้อย่างแท้จริง ต้องแปรความได้เปรียบของศัตรูให้เสียเปรียบก่อน จึงสามารถพลิกความเสียเปรียบของฝ่ายเราให้กลับกลายเป็นความได้เปรียบได้ สรุปแล้วก็คือการแปรอัตราส่วนของกำลังข้าศึกกับเรานั้นไม่ว่าจะเป็นเศษต่อส่วนหรือส่วนต่อเศษล้วนก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงที่ได้เปรียบและเสียเปรียบระหว่างกันทั้งสิ้น ครับในการศึกต่างๆนักการทหารมักจะพูดถึงหลักการแยกสลายกำลังข้าศึกด้วยการใช้กลยุทธ์หลอกให้ข้าศึกเคลื่อนย้ายกำลังทหาร หรือไม่ก็ส่งกำลังหน่วยเล็กๆส่วนหนึ่งลอบจู่โจมด้านหลังของข้าศึกเพื่อดึงดูดความสนใจของข้าศึก และทำให้ข้าศึกกระจายกำลังออกไปรับมือหน่วยจู่โจมจรยุทธ์เหล่านั้น ครับสำหรับแผนของซุนฮิวนั้นครับ เขาเสนอให้โจโฉสลายกำลังข้าศึกด้วยการสร้างข่าวลือสร้างสถานการณ์เพื่อแยกสลายกำลังทหารของอ้วนเสี้ยวถ้าใช้ศัพท์สมัยใหม่ก็คือใช้แผนปล่อยข่าวหลอกให้ศัตรูกระจายกำลังกันออกไป แต่ถ้าว่าความสำเร็จของแผนปล่อยข่าวในครั้งนี้ที่สำคัญเกิดจากสถานการณ์ในขณะนั้นไม่เป็นผลดีต่ออ้วนเสี้ยวมากๆอีกทั้งเมืองเงียบกุนกับเมืองลิมหยงนั้นถือเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดของอ้วนเสี้ยวในการถอยทัพกลับสู่เหอเป่ย จะเปรียบไปก็เป็นลำคอของอ้วนเสี้ยวถ้าถูกบีบก็มีหวังตายลูกเดียวดังนั้นครับอ้วนเสี้ยวจึงไวต่อปัญหานี้มากถ้าโจโฉจับจุดอ่อนนี้ไม่ได้ดันปล่อยข่าวลือผิดท่าเช่นว่าจะโจมตีเมืองอื่นซึ่งไม่ใช่จุดยุทธศาสตร์สำคัญของอ้วนเสี้ยวคาดว่าอ้วนเสี้ยวคงไม่สนใจและไม่กระจายกำลังทหารออกไปรับมือข้าศึกอย่างแน่นอน นอกจากนี้ครับ จุดยุทธศาสตร์ในการจู่โจมอ้วนเสี้ยวในครั้งนี้ก็แตกต่างจากการสู้รบทั่วไปอีกด้วย กล่าวคือ โดยทั่วไปแล้วเวลาจะบดขยี้ข้าศึกนักการทหารมักไม่บุกตีกลางแสกหน้าแต่จะล่อหลอกกำลังส่วนกลางแล้วตีกระหนาบเข้ามาทางปีกซ้ายขวา ทว่าศึกครั้งนี้หลังจากที่โจโฉแยกสลายกำลังข้าศึกได้แล้วเขากลับแหกกฎพิชัยสงครามซะงั้นบุกเข้าตีกลางแสกหน้าของข้าศึกโดยไม่ได้ล้อมตีกระหนาบจากทางด้านข้าง ดังคำที่หลอกว้านจงบรรยายไว้ว่า โจโฉถือโอกาสที่ข้าศึกกางมือทั้งสองออกไปด้านหลังเผยให้เห็นทรวงอกอันเปล่าเปลือยทุบทรวงอกของอ้วนเสี้ยวเต็มรักเล่นเอาอ้วนเสี้ยวกระอักเลือดแพ้ไม่เป็นท่าไปเลย ครับตำราพิชัยสงคราม กล่าวไว้ว่า แซงตีด้านข้างเพื่อที่จะโจมตีด้านตรงศัตรูจะคาดคิดไม่ถึงเมื่อศัตรูคาดคิดไม่ถึงเราจึงโจมตีด้านตรง โจมตีด้านตรงเพื่อจู่โจมด้านข้างศัตรูจะไขว้เขว เมื่อศัตรูไขว้เขว เราจึงจู่โจมศัตรูด้านข้าง ครับวิธีตีอ้วนเสี้ยวของโจโฉครั้งนี้ก็คือใช้แผนแซงตีด้านข้างเพื่อโจมตีด้านตรง ซึ่งเท่ากับเป็นการนำทฤษฎีผกผันของซุนจื้อ มาสร้างความพิสดารเหนือความคาดหมายแก่ศัตรูมาใช้อย่างเป็นรูปธรรม นับว่าได้รับความสนใจจากชนรุ่นหลังไม่ใช่น้อยเลยทีเดียว ครับบทหน้าคือบทที่สิบเก้า ครับ น้ำใจนักการเมือง ครับเราก็ได้ดำเนินรายการมาถึงช่วงสุดท้ายน้าอำก็ขอถือโอกาสนี้ร่ำลาพี่น้องที่รักเอาไว้ด้วยเวลาแค่เพียงเท่านี้นะครับ ก่อนจากกันขอความสุขความเจริญทั้งหลายและจตุรพิธพรชัยทั้งสี่มีอายุวนะสุขภาละปฏิภาณธนสารสมบัติจงมีแด่ท่านผู้ฟังที่รักทุกๆท่านนะครับ ครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนจนกว่าจะได้พบกันใหม่ขอบคุณและ สวัสดีครับ